สวัสดีจ้า สวัสดี <laughs> มากินแกงไตปลาจ้า มื้อนี้แกงไตปลาพูนจูกุก มึงก็นะ มีเทิงสตอ มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกัน ปลาจังได๋ยังสิกินเหลือ คำใหญ่ๆ ไปนำกัน แซ่บแซ่บ ใส่ฮอดสตอ เผ็ด เผ็ดเผ็ดเข้มเข้ม สตอ <coughs> แซ่บ สตอกับมันแซ่บแซ่บจ้ะ ว่าสิบ่กินกลางคืนแล้วเด้พี่น้องเอ้ย หิวก็เลยลุกขึ้นมา ก็เลยสิกินก่อนไปนอน